ครับสวัสดีครับกับผมพันตำรวจโทเสน่ห์รักวาดในส่วนของวันนี้ผมจะ พามาดู ความคืบหน้าในส่วนของแปลงผักหลุมพอเพียง ของสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ซึ่งก็เป็นโครงการของท่านพลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิ ผู้การโป้งของเรานะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย ซึ่งก็มีท่านพันตำรวจเอก วีรพันธ์สมสุขผู้กำกับการสถานีตำรวจโพนทอง เป็นผู้ที่นำพาขับเคลื่อนเดี๋ยววันนี้จะ ขอเชิญชมแปลงผักหลุมพอเพียงภายในสถานีตำรวจภูธรโพนทอง เกี่ยวกับความคืบหน้าต่างๆครับเชิญครับ แปลงหลุมพอเพียงของเรา ก็จะทำตามหลักทฤษฎีนะครับก็คือจะมี ไม้5อย่างก็คือมีไม้ สูง ไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินแล้วก็ไม้หัวเป็นประเภทหัวใต้ดินนะครับซึ่งตอนนี้ มะตูมแขกเป็นไม้กลางนะครับ ไม้เตี้ยก็เป็นพวก อันนี้ก็เป็นพริกหยวกนะครับออกผลผิดได้ เยอะก็เอาไปเก็บไปรับประทานกันนะครับ เป็นมันญี่ปุ่นนะครับเป็นไม้หัวใต้ดินนะครับก็จะมีพืชที่เลี้ยงเป็นต้นกล้วยนะครับปลูกไว้ฝั่งทางทิศตะวันตกเพื่อ บังแสงแดดให้กับพืช ที่พุ่มเตี้ยนะครับไม้พุ่มเตี้ยครับ ดอกไม้ เอาไว้ ปลูกไว้สำหรับล่อแมลงไว้ผสมเกสรครับ
มือเจ้าน้ำตาไหลนี่ตาเป็ดตาไก่กินสะดือลูกลาได้กบมาตัวหนึ่งสองขาตัดปิ้งให้เจ้าหันหวนขึ้นมาทิ้งคอ เอิ้นขวัญเจ้า
อันนี้ก็เป็นมะเขือ เทศนะครับพันธุ์เล็กเอาไว้สำหรับใส่ส้มตำมะละกอครับ อันนี้ พริก ก็ขึ้น เต็มซึ่งจะได้นำไปฝากท่าน อาจารย์ยักษ์กับท่านผู้การในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นพวก ผักชีจีนครับผักชีฝรั่งก็ เป็นต้นที่แก่แล้วเราก็เก็บเอาไว้ปล่อยให้มันแก่เพื่อจะเอาเม็ดเอาผลผลิตมันไว้ทำเมล็ดพันธุ์ต่อไปครับ
ครับ
อันนี้ก็ปลูกละมุดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อเป็นผลไม้เอาไว้รับประทานครับ อันนี้เป็นมะไฟหวานนะครับเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกในแปลงหลุมพอเพียงร่วมกันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะครับผลผลิตที่ได้ แต่ละลูก ลูกใหญ่มากเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมี เราใช้ปุ๋ยแห้ง ที่ได้รับการร่ำเรียนมานะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ อันนี้พันธุ์ลูกใหญ่นะครับสามารถที่จะเอาไป เชื่อมหรืออะไรที่เขาใส่กับน้ำแข็งใสได้นะครับ ผลดกเยอะมากเลยครับ ตูมแขกกำลังออกดอกนะครับ ซึ่งแปลงของผู้กองประหยัดที่จะพาไปชมต่อไป แปลงนั้นสามารถที่จะนำ ผลผลิตที่ได้เอาไปขายสู่ท้องตลาดได้แล้วครับ อันนี้เป็นยอด ผักหวานบ้านนะครับ ฝนตก ใส่เมื่อตอนเย็น ชุ่มฉ่ำสามารถที่เอาดอกเอายอดไปผัดน้ำมันได้นะครับ มะม่วง กำลังออกผลนะครับ อันนี้ เขียวเสวยครับ
ออกจากเมืองกลับมาก่อนคิดฮอดเด้
อันนี้ข้าวโพดหวานกำลังออก ฝักแล้วนะครับ ถั่วฝักยาวก็ ออกฝักไล่เลี่ยกันนะครับ ผลผลิตเรากำลัง ออก ผลผลิตแข่งกันครับ อันนี้เป็นต้นเหลียงเฉาเหวยนะครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ป่าช้าเหงาครับ เพราะว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านที่รับประทานต้มเป็นยาสมุนไพรจะบำรุงร่างกาย เป็นยาบำรุงอายุวัฒนะ ไม่มีใครเสียชีวิตง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าป่าบ้านหมู่บ้านนั้นป่าช้าเหงาครับ ว่า ก็มาตัดยาไปตัดถือมันขาดครบนะ อันนี้ก็ปลูกต้นขี้เหล็กเป็นแนวริมรั้วนะครับ กันตลิ่งพังนะครับ ซึ่งเป็นคำแนะนำของ อาจารย์อ้อยที่ท่านให้ความกรุณามาตรวจแปลงผักของ โรงพักโพนทองครับ ก็ปลูก
โอ้ โอ้ อีสานเอ๋
ทำเป็นหลุมพอเพียงเป็นส่วนรวมของโรงพักซึ่งดูแลร่วมกันนะครับทำอยู่ด้านหลังสถานีตำรวจภูธรโพนทองครับ ก็ เชิญชม ผลผลิตต่างๆ ที่อยู่ในแปลงนี้ได้เลยครับของน้ำ ครับ ผลผลิตต่างๆ พวก มะเขือพริก ผักชีฝรั่ง ผักกาดขาวครับ นี่มะเขือยาวนะครับ
ที่ราบสูง แต่จิตใจบ่ไฟสูง ใช้ชีวิตติดดิน หากินตามประสาที่มุนมังพ่อแม่สร้างกลืนน้ำตาต่างน้ำกินหัวมันต่างเขา
ผัก
จื้อเอาไว้
ใหม่นะครับที่ทำขึ้น เมื่อท่าน ผู้การโป้งท่านมาพาคณะเยาวชนหนองแวงโสภามาเยี่ยมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ น้องๆเด็กๆได้ช่วยกันทำแล้วก็พวกผมก็มาต่อเติมทำจนเป็นแปลงที่ สมบูรณ์แบบพอสมควรครับ
เอาเลยครับ
อันนี้เป็นหลุมต้มยำที่ ได้รับคำแนะนำจากท่านอาจารย์อ้อยนะครับ ก็จะมี มะกรูด มะนาว ครับ ข่าตะไคร้นะครับ แล้วพวกสะระแหน่พริก มะเขือ มะละกอครับ ซึ่งจะทำไปอยู่ในหลุมแปลงเดียวกัน สามารถที่จะนำไปปรุงอาหาร โดยไม่ต้องไป สรรหาที่อื่นเลย เอาหลุมเดียวก็ถือว่าพอเพียงครับ
โอเค
อันนี้ก็เป็นทำเป็นแปลงนาข้าวเล็กๆนะครับ ตอนแรกว่าจะเอา ข้าวไร่มาปลูก แต่ตอนนี้ก็เลยมาคิดว่า เอาข้าวโพดน่าจะเหมาะกว่าครับ ก็เลยเอาพวกข้าวโพดหวานพวกอะไรมาลงในแปลงนาเล็กๆของเราครับ กำลังเติบโตครับ ด้านขอบแปลงของเราก็ ใช้พวก ฟักทองครับ พวกฟักแฟงนะครับ เอาปลูกเอาไว้คลุมดิน เพื่อป้องกัน หน้าดินพังทลาย แล้วก็ป้องกันวัชพืชที่จะขึ้นด้วยครับ ในส่วนของการนำเสนอ ความคืบหน้า ของหลุมพอเพียงในสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ก็ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ
ลืมแล้วบ่เดินขี้ดินใต้ตารางเจ้าเคยควัดเล่นเฮือนน้อยกับหมู่อยู่แซวแซวแต่เขาก่อน ปั้นเขาน้อยใบเกลือใส่มือเจ้าน้ำตาไหลดีตับไปตาไก่กินสะเด้อลูกหลาได้กบมาต่อหนึ่งสองขาตัดปิ้งให้เจ้าหันหวนขึ้นมาทินเขา เอิ้นขวัญเจ้า เจ้าอยู่ ใส ลูกเอ๋ย คำแพงเอ๋ย